เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 5 พฤศจิกายน 2567 เราจะมาอัปเดตแนวทางการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนะคะ ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 ประจำปีงบประมาณ 2567 กรณีรายการที่โอนเงินไม่สำเร็จหรือตกหล่นท่านยังไม่ได้รับเงินนั่นเองนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม ส่งกำลังใจกันด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ อัปเดตจากกรมบัญชีกลางนะคะ แจ้งแนวทางการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 นะคะ ประจำปีงบประมาณ 67 ในรายที่โอนเงินไม่สำเร็จ โดยนางสาวทิวาพรผาสุข รองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลาง ก็ได้เปิดเผยว่าตามมติคณะกรรมการบริหารกองทุนผู้สูงอายุ เมื่อวันที่ 28 ธันวาคมที่ผ่านมา อนุมัติแนวทางการจ่ายเงินสงเคราะห์ให้แก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 ปีงบประมาณ 67 ให้จ่ายเงินสงเคราะห์ในอัตรา 100 บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา 9 เดือน ก็คือตั้งแต่มกราคมถึงกันยายน 67 นะคะ โดยจะดำเนินการจ่ายเงินเป็นรายไตรมาสผ่านระบบพร้อมเพย์และบัญชีเงินฝากธนาคาร ที่ผู้มีสิทธิ์แจ้งหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือบัญชีบุคคลอื่น โดยผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์จะต้องเป็นผู้สูงอายุที่เกิดก่อนวันที่ 1 กันยายน 2507 นะคะ ซึ่งรายการโอนเงินไม่สำเร็จจำนวน 245,288 คน โดยมติที่ประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนผู้สูงอายุ เมื่อวันพุธที่ 30 ตุลาคมที่ผ่านมา ก็ได้อนุมัติแนวทางการโอนเงินสงเคราะห์ให้แก่ผู้ที่มีรายได้น้อย ประจำปีงบประมาณ 67 รายการโอนเงินไม่สำเร็จ และให้ทำการแก้ไขรายการที่โอนเงินไม่สำเร็จนะคะจำนวน 3 ครั้งด้วยกัน ดังนี้ โดยจะโอนผ่าน 2 ช่องทางนะคะ ช่องทางแรกบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนท่านจะต้องผูกพร้อมเพย์ก่อนวันที่จะจ่ายเงิน 3 วันนะคะ โดยโอนครั้งที่ 1 จะต้องผูกให้แล้วเสร็จภายใน 3 พฤศจิกายน 67 ครั้งที่ 1 โอนเงิน 6 พฤศจิกายน 67 ครั้งที่ 2 จะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน 3 ธันวาคม 67 โอนเงินครั้งที่ 2 วันที่ 6 ธันวาคม 67 ครั้งที่ 3 จะต้องดำเนินการแก้ไขให้แล้วเสร็จภายใน 3 มกราคม 68 โอนเงินครั้งที่ 3 ในวันที่ 6 มกราคม 68 นะคะ ช่องทางที่ 2 ก็คือบัญชีเงินฝากธนาคารตามหนังสือให้ความยินยอมกรณีไม่สามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์ได้นะคะ ยื่นหนังสือให้ความยินยอมณสำนักงานคลังจังหวัดกรมหรือกรมบัญชีกลาง ครั้งที่ 1 ไม่มีนะคะ ครั้งที่ 2 ต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน 20 พฤศจิกายน 67 โดยจะโอนเงินให้ในวันที่ 6 ธันวาคม 67 ครั้งที่ 3 ต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน 20 ธันวาคม 67 โอนครั้งที่ 3 ครั้งสุดท้าย 6 มกราคม 68 นะคะ หมายเหตุตัวโตๆนะคะ การแก้ไขรายการที่โอนเงินไม่สำเร็จหรือรีเจ็คครั้งที่ 3 กรณีไม่มีบัญชีเงินฝากธนาคารตามหนังสือให้ความยินยอม จะเพิ่มช่องทางการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคาร ที่ใช้รับเบี้ยผู้สูงอายุนะคะ หรือโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ของผู้มีสิทธิ์ตามลำดับนะคะ นี่คือการอัปเดตแนวทางการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุ ที่มีรายได้น้อยและได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 ปีงบประมาณ 67 ในรายที่โอนเงินไม่สำเร็จนะคะ อัปเดต 5 พฤศจิกายน 2567